โอเคครับ มาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขมันค่อนจะข้างจะเยอะเหมือนกันเนอะ คือมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ พอ 8 ตัวนี่ผมเริ่มชักลังเลว่ามันอาจจะไม่ใช่อนุกรม 1 ชุดที่รวมกันอยู่นะครับ แล้วเวลาเรามองเลขนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งเวลาทำลองนับในใจก็ได้ลองอ่านตามในใจ 12 13 16 14 15 เอ๊ะ เอ๊ะไหมครับ 12 13 14 15 3 6 แล้วเป็นไง 16 17 เอ๊ะไหมครับ โจทย์ถามตัวไหนเอ่ย โจทย์ถามตัวต่อจาก 16 17 เราเดาได้ไหมสมมติอันนี้คือ y อันนี้คือ z เราเดาได้ไหมตอนนี้ y กับ z น่าจะเป็นอะไร ผมว่าทุกคนน่าจะเดาเหมือนผมเนอะ12 13 14 15 16 17 ตัวต่อไปน่าจะเป็น 18 19 ครับ แต่พอดีโจทย์ไม่ได้ถาม y กับ z เนอะโจทย์ถาม x ทีนี้ทำยังไงต่อ ผมลองดูสิตัวที่เราเว้นไว้ที่มันไม่ได้เข้ากลุ่มกันเมื่อกี้เป็นมีอะไรบ้างครับ 16 ครับ 36 ครับ ถ้าใครทำโจทย์บ่อยๆ ท่องสูตรคูณบ่อยๆ จะคุ้นว่า 16 คือ 4 คูณ 4 หรือมันคือ 4 กำลัง 2 36 คือ 6 คูณ 6 หรือมันคือ 6 กำลัง 2 แสดงว่า x เราเดาว่าเป็นอะไรครับ อันนี้ 4 อันนี้ 6 อันนี้ก็ควรจะ 8 แต่ตอบ 8 ไหม ไม่ใช่ เราไม่มีช้อยด้วย มันน่าจะเป็น 8 ยกกำลัง 2 ก็คือ 8 คูณ 8 คือ 64 ครับ ผมกา 64 เลยครับ ข้อนี้